สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผมพอดีพี่กำลังจะแพ็คของครับ ส่งให้คุณลูกค้าเก่านะครับ พอดีคุณลูกค้าเก่าซื้อให้ฝากคุณแม่ครับช่วงปีใหม่ ตัวนี้ส่งไปที่ตำบลผาสิงห์ครับที่จังหวัดน่านพี่ก็ไม่เคยไปจังหวัดน่านเหมือนกันรู้แต่ว่าอยู่ทางเหนือนะครับผมก็กำลังจะรีบแพ็คของส่งให้คุณลูกค้าให้ทันปีใหม่นะครับตัวนี้เป็นนาฬิกาคุณสุภาพสตรีคือซื้อฝากคุณแม่ ขนาดค่อนข้างจะไม่เล็กแล้วนะครับออกมากลางๆใกล้ๆจะ boy size แล้ว ขนาดเนี่ยถ้าว่าจากขอบซ้ายถึงขอบขวาตรงวงกลมไม่รวมมายมนะฮะเนี่ยจากซ้ายถึงขวาเนี่ยนะครับไม่รวมมายมเนี่ยประมาณ 3.3 เซนก็คือถือว่าค่อนข้างจะเริ่มใกล้คำว่ากลางๆค่อนมาทางจะใหญ่นิดนึงแล้วนะครับสำหรับนาฬิกาผู้หญิงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบให้ดูนิดนึงนะครับ เป็นสีทองทั้งเรือนเลยนะครับอันนี้ดูกันนะครับ ผู้ใหญ่น่าจะชอบสีโทนนี้นะครับวัยรุ่นก็น่าจะชอบนะเข็มก็สีทองนะครับเข็มวินาทีก็สีทองเข็มสั้นเข็มคือทั้งหมดอะสีทองหน้าปัดก็ทองครับสายเป็นลายตะข่ายเนี่ยครับเป็นเมชเขาเรียกว่าตลาดลายตะข่ายนะครับเป็นเมช เวลาใส่เนี่ยเราก็จะ ต้องนิดนึงนะครับก็คือเราก็เกี่ยวเนี่ยฮะ ฮะแล้วเราก็กดเข้าไปแค่นั้นเองนะครับเวลาขนาดของข้อมือแต่ละคนเราใช้วิธีเลื่อนสายตรงนี้เข้าไปเพื่อให้ได้ขนาดเหมือนเข็มขัดนะครับเวลาเลื่อนพี่แนะนำนะครับผมถ้าไม่ชำนาญเนี่ยให้ช่างตู้แถวบ้านเขาเลื่อนให้ดีกว่านะครับเพราะว่าสายตาข่ายพวกนี้มันจะมีตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่งร่องเหมือนนึกถึง รางรถไฟก็ได้รางรถไฟมันจะมีร่องมีเขาเรียกอะไรนะหมอนใช่ไหมพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับมันจะมีตำแหน่งให้กดลงนะครับถ้าคนทำไม่เป็นเนี่ยกดเนี่ยไม่รู้ตำแหน่งกดพยายามฝืนเดี๋ยวมันหักนะครับมันจะมีตำแหน่งคือถ้าพวกช่างหรืออย่างพวกพี่เนี่ยมันคือกดกันเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะครับมันจะรู้ตำแหน่งว่าตรงไหนกดได้ตรงไหนกดไม่ได้ให้มันเข้าร่องเพราะฉะนั้นทำไม่ถูกให้ช่างเขาทำนะครับมันจะได้พอดีมือเรานะครับอันนี้แนะนำนะครับจะได้รู้เป็นนาฬิกาใช้ถ่านนะครับอันนี้พอดีตั้งเวลาให้เรียบร้อยแล้วพอดีก็เลยแกะกล่องมาตั้งเวลาให้เสร็จเนี่ยนะฮะนี่ครับ เข็มสั้นเข็มยาวสวยตรงที่เข็มสั้นเข็มยาวเข็มวิมันทองหมดนะมันดูแบบ มันดูหรูมันดูหรูมันดูหรูนะประมาณนั้นดีกว่านะครับเนี่ยมายมเป็นไงการใช้ถ่านใช้งานง่ายๆกันน้ำระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้าแต่มันไม่ใช่นาฬิกาดำน้ำเพราะนั้นก็เอาแค่ฝนตกล้างมือแล้วกันนะครับใช้ตามชีวิตประจำวันนะครับผมถ่านหาง่ายครับหาได้ตามร้านทั่วไปไม่ได้เปลี่ยนยากเย็นอะไรนะถ่านก็ประมาณปีถึง2ปีนะครับผม ราคานี่อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทถ้าเป็นของศูนย์ของแท้เลยนะ 2,000 กว่าบาทนะครับผม เนี่ยตรงหน้าปัดนี่มันจะมีเลขโรมันข้างบนนะ12 กับ 6เนี่ยคือเพิ่มความหรูหราขึ้นมานิดนึงนะครับดูหลายมุม หนาไหมกลางๆไม่ถึงกับหนาจัดๆแต่ก็ไม่บางเจี๊ยบนะครับคือความหนานี่คือมาตรฐานเลยล่ะนะดูลายสายนะ ถ้าซื้อฝากผู้ใหญ่ลองดูตัวนี้ด้วยนะครับผู้ใหญ่บางคนก็ชอบสีทองไงนะ นี่หัวสายอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ สนใจยังไงนะครับแนะนำนะครับมาซื้อที่ร้านได้ครับร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี19เปิดทุกวันเลยครับ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นอยู่ข้างในซอยแถวปิ่นเกล้ากรุงเทพนะครับ ปีใหม่ไม่ปิดครับมาได้ครับเปิดทุกวันพี่ไม่ได้ไปไหนนะครับผมไม่สะดวกสั่งออนไลน์ครับ add ไลน์จากตรงที่เขียนไว้ครับจากเบอร์โทรก็ได้หรือจากตรงที่เขียนไว้ก็ได้นะครับตรง @siamnaliga หรือถ้าทำไม่ถูกจริงก็โทรมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ดูแลให้แล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่จะรีบไปแพ็คของต่อก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวเจอกันอีกทีรอบ2 ทุ่มนะครับขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าอ้อลืมบอกไปเป็นสินค้าใหม่นะครับของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีครับพร้อมกล่องคู่มือประกันศูนย์มาครบๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ